วันที่7เขาเจ้าสิพากันไปธุดงค์ภูพาน <laughs> วันที่7 จักสิไปเท่าใดล่ะเป็น10พุ่นละมั้ง หรือสิเหลือผู้หนึ่งบุ <laughs> เรียนรู้มาหลายแล้วอ่านมาหลายแล้ว หลายเนี่ยหลายหางอึงเด้ บ่แม่นหลายบัก พระไตรปิฎกล้นในสมองเด้หลายหางอึง ขี้ค้านขี้ค้านนี่ถ้าว่าให้ศึกษาด้วยตัวเองถ้าฟังเอาละก็เอาไปวิจัยวิจารณ์ต่ออีกต่อหนึ่งแล้วก็มาสรุปความคิดเห็นของเจ้าของ ต้องจังสั่นจังสี่เลย บ่ทันมีผู้ใดอ่านพระไตรปิฎกจบจักคนได้อยู่นี่ เนาะ100 ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ทันมีแต่เล่มเดียวก็ รำคาญแล้วรำคาญอีกใจมันดิ้นอยากว่ามันสิดิ้นไปพุ่นไปพี่หั่นนะจังซั่นแหละ บัดนี้ครับว่า ถ้าสิเว้ากันละมีแต่ผู้อยากอันหูทิพตาทิพเด้ <laughs> อยากเห็นนั่นอยากเห็นนี่เด้มีฤทธิ์มีเดชเว้าแต่เรื่องอรหันต์ <laughs> เป็นจังซั่นเว้าแต่เรื่องฤทธิ์เดชเด้ ฤทธิ์ไปตายนั่นแหละที่ฤทธิ์ไปไสเนาะตาสิน ฤทธิ์ไปเข้าโลงนั่นแหละ <laughs> ศึกษาไว้ เพราะเฮาบ่รู้ล่ะเฮาจึงศึกษาเป็นธรรมดา สมัยก่อนก็ศึกษาจากคำเว้าพระพุทธเจ้าเด้ล่ะแม่นบ่มีพระไตรปิฎกก็เลย ก็เรียนรู้จากปากต่อปากเด้ล่ะ นั่นแหละ แต่เฮาเว้าเรื่องคำว่า ทางทฤษฎีเพิ่นว่าศีลสมาธิปัญญา มันเป็นทฤษฎีแต่ว่าจริงๆแล้วบ่แม่นทฤษฎี เป็นความสำเร็จพอแห้งก็เด่นคำว่าศีลสมาธิปัญญา บัดนี้ทางภาคปฏิบัติจริงๆมันนั่นน่ะปัญญาสมาธิศีลเด้ ตามความเป็นจริงมัน ทุกคนสิเพิ่มเกิดมาเลยมีศีลบริสุทธิ์เลยมันบ่เกิดเด้ คนบ่มีความโลภบ่เบียดเบียนบ่ฆ่ากัน บ่ลักเข้าใจบ่ล่ะ ปัญญาสมาธิศีลเป็นหนทางเดินเป็นอุปกรณ์ เป็นเครื่องประกอบเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ทางใจทางจิต จิตคนถ้าบ่คิดบ่โลภนะบริสุทธิ์แล้วเด้นั่นนะ ถึงว่าปัญญาสมาธิศีลต่างหาก คำว่าศีลสมาธิปัญญานั่นน่ะ นั่นเป็นความสำเร็จแล้ว <coughs> คนเฮาถ้าโลภถ้าอยากแม่นบ่ มันก็เบียดเบียนกะฆ่ากะทำลายทำลายหลักกัน ก็แย่งชิงกันตัวถ้าบ่โลภแล้วมันสิเอาหยังมาแย่งมาชิงตัวนี้เนาะ มันว่าหาบ่เฮ็ดดอก นั่งถ้าตายเอาซื่อก็ได้ <laughs> แล้วมันบ่หาบ่เฮ็ดดอกถ้ามันนั่นบริสุทธิ์แล้วเท่านั้น ปัญญาสมาธิเนี่ย ก็เลยเกิดกลายเป็นอุปกรณ์เป็นหนทางเป็นแนวทางเพื่อให้เกิดความไม่เบียดเบียนทำร้ายซึ่งกันและกัน ให้เสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ นั่นแหละเฮาจึงบอกว่าเรียนรู้ซะก่อน การเรียนก็คือหนทางแห่งปัญญา ปัญญาแปลว่าความรอบรู้ในกองสังขาร รู้แจ้งโลก รู้แจ้งธรรม รู้แจ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่ารู้ทั้งหลายนี่เป็นรู้ด้วยการ รู้ด้วยทฤษฎี รู้ด้วยเหตุ และพิจารณาหาผล แล้วก็สรุปลงได้ว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่ มันเป็นเช่นนั้นเองแหละ สรุปลงมาแล้ว บัดนี้ คำว่ารู้แจ้งโลก รู้ว่า กระทำกรรมสิ่งใดก็ซ่าง ก็ย่อมได้รับผลกรรมสิ่งนั้นแน่ มันก็ลงมานี่แหละ มันก็เห็นตามความเป็นจริงแบบนั้นเนี่ย เมื่อรู้ว่ากระทำกรรมสิ่งใด ก็ได้รับกรรมสิ่งนั้น มันก็เริ่มควบคุมตัวเอง ก็เข้ามาหาคำว่าสมาธิตัว พยายามควบคุมความคิด บ่ให้มันซังผู้นั้นฮักผู้นี้นะ นั่นแหละจั่งว่าหาวิธีเพื่อทำให้เกิดจิตตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่น <coughs> ดูเข้าดูเข้า มันก็เกิดกลายเป็นความบริสุทธิ์ ก็เป็นศีลตัว ศีลคือปกติของจิตที่ไม่คิดทำร้ายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ นะ ขึ้นชื่อว่ามีศีลแล้ว คือว่าก็แสดงว่าเป็นเครื่องวัดความโลภเด้นั่น วัดโลภ แต่คนบ่มีความโลภก็บ่ลักบ่ฆ่า เมื่อบ่มีความโลภบ่ลักบ่ฆ่า ความโกรธมันเกิดขึ้นบ่ได้ ว่าใจมันถูกตัดออกจากความอยากได้แล้ว แม่นบ่ล่ะ ความหลงก็ถูกเปิดเผยออก ก็บ่มีความ ก็มีแต่ความรู้ แต่ว่านี่ รู้หยัง ก็รู้เพราะว่าสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะว่าเฮาเฮ็ดสิ่งนี้ เฮาจึงได้สิ่งนี้เด้ นั่นแหละเป็นเหตุเป็นปัจจัย ปริยัติจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เกิดสำรวมเข้ามาคิดพิจารณาความจริงในชีวิตจริงของเจ้าของเอง จึงว่าปัญญานั่นเอง รู้แจ้งโลก เห็นโลก เห็นความเป็นไป สัตว์ทั้งหลาย ก่อนที่เฮ็ดอิหยังก็ซ่าง มันสิคิดก่อน นั่น ไปหั่นแล้วบัดนี้ เมื่อมันคิดแล้ว <coughs> เมื่อมันคิดแล้วมันจั่งเฮ็ดเด้ แต่กี้เฮาบ่รู้ มีแต่ความอยากได้กับอยากได้ เฮาจึงไปเบียดเบียน เบียดเบียนเอา ถ้าบ่ได้ดังใจ โกรธ โมโห ทำลายกัน นั่นแหละ ลุ่มหลงมัวเมา อยู่ในอารมณ์นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น เรียกว่าให้เรียนรู้แนวทาง เมื่อเรียนรู้แนวทาง ในขณะที่เฮาศึกษาหรืออ่านพระไตรปิฎกนั้น มันก็เป็นสมาธิในโตของมันเองเด้ มันสิน้อมเข้ามาหา กูเป็นจั่งซั้น กูเป็นจั่งซี้เด้ บ่ได้ออกไปทางใหม่เด้ โอ้ มันแม่นความเพิ่นเด้นี่นะ มันก็น้อมเข้ามาหาตัวเองนะ เฮาเฮ็ดสิ่งใดก็ซ่าง เฮาก็ย่อมได้รับผลแห่งการกระทำของเฮาเองแบบนี้ แบบนี้เนี่ย มันก็ค่อยน้อมมา น้อมมา น้อมมาเรื่อยๆ มันก็เกิดการข่มตัว ข่มใจ ข่มความรู้สึก ข่มจิต บ่ให้มันคิดนึกไปทางใหม่อีกนะ จั่งซั้นตั๊ว นะ ข่มแล้ว แล้วก็เห็นโดยประสบการณ์ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ คนเฮาถ้าไปลักของคนมานี่ มันอยู่บ่สุขดอก มันสิกระวนกระวาย ย้านเขามาเอาคืน ย้านเสียหน้าเสียตา ย้านเขาฆ่า เบิดทุกอย่าง ไปหาลัก ไปหาตี หาฆ่า หาปล้น หาจี้ หาหยังก็แล้วแต่ที่มันเป็นการทำลายเบียดเบียน เฮาพูดถึงนักบำเพ็ญเพียรจริงๆ เลยนั่นน่ะ แม้แต่สัตว์ตัวหนึ่งน้อยๆ มันก็บ่มีความคิดเด้ คิดว่าสิทำลายมันนะ เบียดเบียนมันให้มันเสียชีวิตทรัพย์สินนะ ทรัพย์สินของสัตว์ก็มีเด้ ก็ลูกมันคือไข่มดแดงเด้ ที่เฮาไปหาแหย่ไข่มดแดงที่เฮาไปนั่น นี่เฮาหมายเอาถึงหม่องมันสิสุดนะ ส่วนพวกอันยังทำมาหากินอยู่ก็ทำมาหากินไป แต่ว่าอย่าเบียดเบียนคนคือกัน อยากว่าล่ะ และก็สัตว์ก็เป็นสัตว์มีเจ้าของนี่ก็อย่าไปเฮ็ด เข้าใจว่าล่ะ จั่งซั้น แล้วน้อมเข้ามาหาเจ้าของเองเบิด ฝึกหัดปฏิบัติธรรมนั่น ธรรมแปลว่าสิ่งทั้งปวง ความจริงของสิ่งทั้งปวง ความจริงของความอยากเป็นเหตุให้หา หาแล้วก็เป็นเหตุให้ได้ ได้แล้วก็เป็นเหตุให้รักษาหวงแหน เมื่อรักษาหวงแหนแล้วมีการทำลายซึ่งกันและกันนั่นแหละ เป็นจั่งซั้น นี่ก็อีกอันหนึ่ง มันกว้างขวางคำว่าธรรม <coughs> จึงว่าปัญญา ความรอบรู้ในกองสังขาร ความรอบรู้ในเหตุในปัจจัย เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี ความรอบรู้ของการกระทำทั้งหลาย ว่าเฮ็ดจั่งซี้แล้วสิได้จั่งซี้ สิเป็นจั่งซี้ สิเป็นแบบนั้นแบบนี้ รอบรู้ แล้วก็มารอบรู้ในทางที่ออกจากทุกข์บัดนี้ ออกจากทุกข์ก็คือออกจากความคิด ออกจากความเห็น ออกจากความอยากได้อยากเป็นนั่นแหละ แล้วมันก็เริ่มต้นมาทำสมาธิ การทำให้จิตตั้งมั่น ให้มันตั้งมั่นอยู่ในตัวเองซะก่อน ตั้งมั่นในตัวเอง แล้วมันก็ค่อยเห็นดอก ความคิดไม่ใช่ความทุกข์ แต่ว่าเป็นเหตุทั้งปวงแห่งความทุกข์ เป็นเหตุทั้งปวงเลยเด้ ความคิดเฮานะ ความคิดมันคิดซังผู้นั้นนะ มันก็หาวิธีกลั่นแกล้ง รังแกเบียดเบียนนั่นแหละ เพิ่นจึงให้ควบคุมความคิดนั่นเอง ควบคุมเข้ามา มีวิธีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าเพิ่นเก่งขนาดใด ตามธรรมดาเสียความคิดละความคิด ข่มความคิดยากเด้ คือเฮาว่ามึงจะคิดจังซี่ มึงคิดแม่งหยังจังซี่นะ เดี๋ยวฮะ หลายๆ คนที่ว่านอนบ่หลับ นอนบ่หลับ เฮ็ดจังใดจังสิหลับ ก็คิดอยู่หั่นมันก็บ่หลับแล้ว สิหลับได้จังใด เป็นบ้าเป็นประสาทไปได้เลยล่ะ ความคิด เพิ่นจึงมีวิธี อาศัยลมหายใจมาเป็นเครื่องล่อ เห็นบ่ อาศัยลมหายใจนี่แหละ ล่อให้มันคิดอยู่ในลมเข้า คิดอยู่ในลมออกนี่แหม จั่งว่าเพิ่นคือเก่งแท้ หนทางให้การหยุดความคิดนะ จิตเป็นผู้คิด ผู้นึก ผู้ปรุง ผู้แต่ง ผู้แสวงหา เป็นผู้พาเกิดพาตาย เพราะว่าความอยาก เฮ็ดไป เพื่อสิให้เห็นหยัง เวลาเฮาหยุดความคิดได้แล้ว เห็นความคิดที่แล่นไป แล้วก็เห็นอารมณ์ เห็นบ่ล่ะ นี่แหละ มันจึงบอกว่าความคิดนั่นน่ะ บ่แม่นความทุกข์ ความทุกข์ก็ว่าอยากให้มันเป็นตามความคิด จักว่าล่ะ ก็คืออารมณ์ความรู้สึกในความพอใจนั่นแหละ มันมาจากไสล่ะ ตัดมามันมาจากสัญญาความรู้สึก สัญญาความรู้สึก ความสำคัญ ความมั่นหมาย หรือว่าความยึดมั่นถือมั่นในสัญญาอารมณ์ที่มีมาแล้วในอดีตนั่นแหละ มันบ่ได้ตาย เห็นบ่ เพิ่นว่าจิตบ่ตาย จิตบ่ตาย ความจำกับจิตนั่นแหละ แหละ มันจำเอาตัวนี้แหละมาปรุง มาแต่ง มาคิด มานึก ก็เกิดเป็นอารมณ์ความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกก็เลยเกิดกลายเป็นตัวภพ แหละ เฮาจึงหาวิธีที่สิเฮ็ดให้เฮาเห็นความคิด เมื่อเห็นแล้วมันก็คอยดึงมาเพื่อบ่ให้มันเกิดอารมณ์นั่นเอง จึงว่าเพิ่นเก่ง อานาปานสตินี่เป็นหนทาง เป็นแนวทาง เป็นเครื่องล่อให้ความคิดอยู่ เพื่อจะให้เห็นความคิดในความคิด จึงเรียกว่าสติกำกับจิต โอ้ มึงคิดแบบนี้น้อนี่ มันสิพิจารณาได้บัดนี้ มึงคิดแบบนี้ มึงเฮ็ดแบบนี้ มึงเป็นแบบนี้ มึงอยากได้แบบนี้ นั่นแหละ นั่นคือ อันนี้เป็นแค่ปัญญาสังขารเด้ ปัญญาไปเกิด ปัญญาไปตายหนึ่งดอก หนทางแห่งความเกิดของหมู่สัตว์ทั้งหลาย ผู้เข้าไปยึดติดถือมั่น เพราะว่าคิดแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ อยากได้แบบนี้ จึงสร้างเวรสร้างกรรมไปแบบนี้ บ่ตัด ตัดบ่เป็น นั่นแหละ บัดนี้หนทางแห่งความดับทุกข์ อวิชชา ตเววะ อเสสะ วิราคะ นิโรธานี่ เมื่อรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจ ในรูป ในรส ในกลิ่น ในเสียง นี่เด้ ตัวนี้แหละห่อหุ้มให้เฮ็ดให้เฮาบ่รู้หยังก็ดี ถือว่าเมื่ออวิชชาถูกเปิดเผยแล้ว ก็เพราะว่าอาศัยการฝึกหัดปฏิบัติตัวเองแหละ ถูกเปิดเผยแล้ว อวิชชาถูกเปิดเผย วิราคะนี่ วิแปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงในอารมณ์ความรู้สึก วิราคะแปลว่าความยินดีพอใจ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ก่อเกิดอารมณ์นี่ เฮาจึงมาตัดเอาวิธีมันเลย มาดักคอมันเลย ดักตรงถูกความคิดนี่เอง ถ้าจะเอาความคิดดักความคิด หรือว่าดับความคิดเลยนี่ ดับบ่ได้ เพิ่นจึงเอาลมหายใจมาเป็นเครื่องล่อ ให้อยู่ ล่อให้ความคิดมันอยู่กับตัวเอง คนเฮานั่นน่ะ คิดถึงผู้อื่นส่วนมาก ตลอดสังสารวัฏ ตลอดกัป ตลอดอสงไขยมานี่ เพราะว่ามันอยู่กับผู้อื่นนั่นแหละ มันจึงเกิดไปเกิดมาอยู่เพราะส่ำนี้ มันอยู่แบบใดเอ้า มันอยู่กับเพราะว่ามันปรารถนาความสุขในรูป ในรส ในกลิ่น ในเสียงนั่นแหละ เมื่อปรารถนาความสุข รูป รส กลิ่น เสียง เมื่อได้มาแล้วก็มีการหวงแหนและรักษา แล้วก็หาแนวมาบำรุงซึ่งกันและกัน ในลาภ ในยศ ในสรรเสริญนั่นแหละ ในอุปกรณ์เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่สิเฮ็ดให้เจ้าของว่าเข้าใจว่า มันสิมีความสุขตลอดไปแต่ว่าเฮาบ่เห็นอนิจจังอนัตตา เฮาบ่เห็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิต ทุกๆคนเกิดตายเบิดนี่แหน่เฮาบ่เห็นตัวนี้แหม แต่ว่าใจมันบ่ตายนี่นะผู้ใดตายก็ให้ นำได้บาดนี้แล้วก็ลำพึงลำพางเกิดมโนภาพลำพึงไป อาลัยอาวรณ์ไปนึกไปแบบนั้นแบบนี้ เสียอกเสียใจล่ะก็เกิดความคิดอีกมาหนึ่งเกิดภพใดชาติใดกูตายไปเป็นคู่กันเด้อเด้ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นผัวเป็นเมียกันไปไหลไป นั่นแหละ จึงว่า ทุกอย่างก็เกิดจาก ราคะความยินดีพอใจสะก่อน พอใจในซึ่งกันและกันคือผัวกับเมียนั่นแหละตะกี้มันพอใจกันแล้วมันจังไปจีบกัน แม่นบ่ล่ะ <coughs> ต่อมา อันเนื่องจากรูปคือรูปกายพอใจในรูปแม่นบ่ล่ะ มาอยู่ร่วมกันแล้วพอใจในรสในกลิ่นในเสียง ในสัมผัสแห่งความรู้สึกความอร่อยอร่อย เรียกว่าอารมณ์กามารมณ์เนี่ย อารมณ์ตัวนี้เกิดขึ้น บัดนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ สูญหายไปแล้วบัดนี้อรูปราคะคือความรู้สึก ในความอยากนี่มันยังมีเด้ อรูปะนี่ก็เนื่องจากรูปแล้วมาหาอรูปนี่เองที่ว่าอรูปราคะ สัญญาอารมณ์ความรู้สึกที่มันฝังไว้นี่แหละเวียนว่ายตายเกิดไปนำพวกเฮาก็ดี ยังมีความปรารถนาอยู่หวังอยู่นึกไปถึงอดีตนะแต่นึกไปหาผู้นั้นแหละผู้ที่เฮาพอใจนั่นแหละ มันมีผัวมีเมียอยู่กับสร้างมันก็นึกไปหาผู้อื่นได้คือกัน นั่นแหละเบื้องสั้นจึงเรียกว่าอรูปราคะ บัดนี้เฮาหาวิธีสิมาดักมันเลย ดักมันดักความคิดบ่ให้มันคิดไปหาบุคคลสัตว์สิ่งของ ให้มันเกิดความยินดีพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็เกิดอารมณ์ทั้งหลายนั่นน่ะจึงว่าดักที่ความคิด จึงเอาลมหายใจนี่แหละเป็นตะข่ายดักมัน เอาลมหายใจเพิ่นให้คิดอยู่ในลมหายใจเลยนะ เพิ่นเลยว่าหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้นี่ก็รู้ไปรู้มาน่ะแต่ว่ามันคิดไปแล้วนี่เฮาก็เริ่มเห็นความคิดคิดไปหาบุคคลสัตว์สิ่งของเดี๋ยวก็ฮักมั่งเดี๋ยวก็ซังมั่งเนี่ย นั่นแหละ แบบนี้ก็คอยดักไปเรื่อยดักไปเรื่อยมันก็คอยอยู่ไปอยู่ไปความคิดนั่นก็ซาลงซาลงก็เฮ็ดให้เฮาเห็นมันก็เลยเกิดกลายเป็นจิตตั้งมั่นเห็นหลายๆอย่างนั่นแหละ คนเฮานี่ฮักกัน ก็หวังบำรุงบำเรอปรารถนาความสุขแต่เจ้าของฆ่าผู้อื่นก็ได้นั่นแหละโลภเห็นบ่ล่ะฆ่าคนก็ได้ฆ่าสัตว์ก็ได้ลักอิหยังไผก็ได้ลักของคนลักของสัตว์ได้เบิด ของสัตว์ก็คือหั่งมันนั่นแหละคือหั่งนกนางแอ่นจังซี่ไข่มันหมู่นั่นแหละไข่ปลาไข่ นั่นล่ะไข่มดแดงไปจังซี่น่ะตัวอย่าง เนี่ยหลายๆอย่าง <coughs> เราจึงว่าดักเอา ดักความคิดนี่ความคิดที่ซาลงซาลงซาลงแล้วเฮาก็เห็นเฮาก็จับโตมันได้ เฮาก็เห็นอันอ๋อนี่บอกผู้สร้างบ้านสร้างเรือน คือภพนั่นแหละความคิดนี่แหละโตการมันจากว่าล่ะ เมื่อความคิดปรุงแต่งไปปุ๊บก็ก่อเกิดอารมณ์พอตอนมันสิก่อเกิดอารมณ์ดึงปั๊บขึ้นมาหาลมหายใจกรองไว้บัดนี้ นั่นแหละดึงปุ๊บขึ้นมาลมหายใจมันก็ค่อยซาลงซาลงซาไปซามาก็หยุดได้ตัว บัดนี้ความคิดอันเป็นอนุสัยของเขาเรียกว่า สังขารกองแห่งสังขารมันก็คิดไปของมันบัดนี้ ความคิดนั้นเลยเฮาก็เลยเห็นมันซื่อๆ คิดไปคิดเหมือนกันแต่ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกในความคิดความคิดทั้งหลายเหล่านั้นจึงถูกรู้นั่นแหละดักมันไว้แบบนี้ จึงค่อยๆฝึกไป บัดนี้เฮาเรียนเฮาได้ฟังก็ถือว่ามากก็มากไปมากมันนั่นแหละแต่ว่าอันที่มากที่สุดก็คือมากปรุงแต่งเอาเองหลายกว่ามากสรุปเอาเองหลายกว่าฟังนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปแต่งเอาหลายๆ หมายถึงว่าแต่ละ หลายๆคนก็เข้าใจว่าเจ้าของรู้นั่นแหละเอา บัดนี้สิให้ไปธุดงค์เทิงภูพานบัดนี้เบิ่งรู้มันสิรู้ส่ำใด รู้นี่คือรู้ให้มันหยุดคิดได้เด้อันรู้นี่ เวลามันไปเห็นนั่นเห็นนี่เป็นตาย้านขึ้นมาเบิ่งดูมันสิรู้ส่ำใด อันรู้พวกนั้นมันรู้ข้างนอกเด้รู้ทางในต่างหาก รู้ความกล้าของเจ้าของเอง รู้ความกลัวของเจ้าของเองเบิ่งดูมันเฮ็ดจังใดมันสิหยุดรู้ได้จักบ่ล่ะ หยุดรู้ก็คือหยุดคิดนั่นแหละ ถ้ารู้ผีมาแล้วมันก็ปรุงแต่งไปอยากแล่นล่ะ ย้านก็อยู่ในหัน กล้าก็อยู่ในหันกลัวก็อยู่ในความคิดนั่นแหละถ้ามันปรุงแต่งปั๊บทันทีกล้าก็มีกลัวก็มีเหตุจังใดจะไม่กล้าจะไม่กลัวนี่แหละก็ต้องหยุดคิดตัว นั่นแหละจึงบอกทุกๆคนว่าไป ในป่าในดงอยู่ไสก็สร้าง ให้อยู่ในตัวเองจับลมหายใจไว้จับลมหายใจไว้ถ้าบอกว่าอย่าคิดอย่าคิดแต่ทั้งคิดหลาย เพิ่นก็เลยเอาลมหายใจเฮาน่ะเป็นเครื่อง ล่อเป็นกุศโลบายเป็นหนทางลวง ให้เห็นความคิดให้เห็นโตมัน จังซั่น ก็ให้ไปธุดงค์ ว่าอยู่นี่มันหลายโหด <laughs> ยังมันคือความรู้หลายนะ มันต้องเบิดรู้เด้อยากบ่ <laughs> บ่แม่นรู้ทุกอย่างเด้ <laughs> บ่แม่นรู้ไปหมดเด้ รู้ไปหมดแต่อดไม่ได้ มันยังกลัวอยู่ก็มี นั่นแหละเฮาสิเห็นตัวจริงดอกแต่ว่าเฮาไปเจอสถานการณ์เป็นตาย้านนั่นนะ นั่นแหละ มันก็ย้านตัวถ้ามันคิด ถ้าบ่คิดมันก็บ่ย้านตัวยากหยังวะเนาะ อะไรจังว่าให้ทุกคนไปลองไปเบิ่ง ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าความหิวความกระหายความลำบากความเจ็บไข้ได้ป่วยความร้อนความหนาวกระทบกระทั่งเข้ามา นั่นแหละมันก็สิเห็นทุกข์โดยภายนอก อยากว่าทุกข์โดยภายนอกได้ซ้ำมื้อนี้ เจ็บท้องปวดหัวเด้ปวดแขวเด้เฮ็ดจังใดเลยมันสิคิดหาผู้อื่นเนาะไปพึ่งผู้อื่น ธรรมดา บัดนี้ จ่อเข้ามาจ่อเข้ามา ถ้ายังมีความปรารถนาอยู่นี่ เป็นหยังกะซ่างมันนี่เนี่ย มันก็ยังต้องไปเวียนว่ายตายเกิด มาพบพ้อความหิว ความร้อน ความหนาว ความเจ็บ ความป่วย ความแก่ ความพลัดพรากคือเก่าหั่นตั๊ว นั่นแหละจึงบอก เกิดหยังขึ้นเนี่ย ทุกคนอยู่ในลมหายใจเด้อนะ วิธีหยุดบ่คิดได้ก็คือลมหายใจนั่นแหละ นอกนั้นว่าอย่าคิด อย่าคิด หังคิด นั่นแหละจึงว่า ต้นเหตุแห่งความเกิดความทุกข์ทั้งหลายก็คือความคิด ต้นมันเลยเด้นี่ ทั้งปวงเลยเด้นี่ จักบ่ล่ะ ต้นมันเลย เฮาจึงดักต้นมันเลย ต้นเหตุหรือสาเหตุ เฮ็ดให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดหรือทุกข์ แต่ความคิดบ่แม่นความทุกข์ แต่ว่าอยากให้เป็นไปดังที่คิดนี่นะ อารมณ์นี่แหละ นี่ตัวทุกข์มันอยู่นี่บัดนี้ มันจึงเวียนว่ายตายเกิด นั่นแหละ ว่าให้เพิ่นไปลองเบิ่ง ไปเดี๋ยวพอหามื้อบ่บุ <laughs> พอ